สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเราคนเดิมนะคะ คนเดิมที่มียอดวิวตอนนี้นะคะ1 ล้านวิวแล้วจ้าตบมือตบมือตบมือยอด subscribe เด่นยอดกระดิ่งกรุงกริ้งกรุงกริ้งนะคะ วันนี้เรามีแขกนะคะ เป็นเพจดังค่ะ เพจนี้ชื่อว่าเงินติดเฟอร์เธอ Can Sale นะคะ เราขอเสียงตบมือพบกับคุณนี้
วันนี้นี่บอกเลย ใครที่เป็นเกาเป็นเหาปวดเข่าปวดไหล่ปวดใจปวดตับปวดไตรักษาไม่ได้
ฮะ อ๋ออ๋อแต่เรามีเก้าอี้นี่คะ
โอเค
โอเคเรามีเก้าอี้นะคะ ซึ่งเก้าอี้รุ่นนี้ดีดีและก็
ดี
เย้ขอเสียงปรบมือให้กับเก้าอี้ค่ะ
และเก้าอี้ตัวนี้มีชื่อว่าโบโบ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าโบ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 สามารถทำอะไรได้บ้างปรับสูงได้ปรับต่ำได้ปรับสูงได้ปรับต่ำแล้วยังสามารถโยกได้โยกได้โยกได้เอ็นได้โยกได้โยกได้โยกได้เอ็นได้ โยกได้เอ็นได้แต่อย่าเอาไม้แย่
และเราคงอยากรู้กันแล้วว่าโปรโมชั่นดีๆสำหรับเก้าอี้โบโบเก้าอี้โบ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  มันดียังไงราคาเท่าไหร่นี่
6,900เราไม่ขาย6,900เราไม่ขาย6,900เราไม่ขาย6,900 เราไม่
พอ นี่ขายเท่าไหร่บอกเลย
3,900 3,900 3,900 3,900จัดส่งฟรีจัดส่งฟรีคุณไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวโอ้โห
โปรโมชั่นดีเด็ดขนาดนี้เราพร้อมซื้อกันหรือยังคะพร้อมไหมพร้อมพร้อมไหมพร้อมและหลังจากที่เรารู้ราคาโปรโมชั่นสุดๆของเราไปแล้ว เราก็อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเรามีสีอะไรให้เลือกบ้าง นั่นก็คือสีแดง เดี๋ยวพานี้ไปกินยาแก้ปวดก่อนนะ โอเค และอีกสีหนึ่งคือสีฟ้านะคะ ก็ดูกันว่า2รุ่นนี้จริงๆนั่งได้เหมือนกัน แต่ว่าคนนั่งอาจจะทำให้ทุกคนตัดสินใจลำบากก็แล้วแต่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปของเราในการรีวิวเก้าอี้รุ่นโบโบเก้าอี้รุ่นโบโบเก้าอี้รุ่นโบโบก็จะต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ subscribe นะคะในการสั่นกระดิ่งนะคะกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งติดเพจของเราทุกช่องทางนะคะ เพจของเราคือเงินติดเฟอร์เธอ Can Sale เงินติดเฟอร์เธอ Can Sale